สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Ham Only Tarot นะคะ วันนี้ก็จะเป็นการเช็คนะคะว่ามันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในก่อนสิ้นปีนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไป อธิษฐานนะคะ นึกถึงองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของคุณที่เข้ามาฟังนะคะ ขอให้ดวงของคุณนะคะ เปิดเพื่อชี้แนะแนวทางนะคะ ในครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างสำหรับชาวราศีตุล ใบแรกนะคะ คุณได้เป็น The Moon นะคะ คุณมีเรื่องของความคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดคนหรือเปล่าชาวราศีตุลนะคะ ใบต่อไปนะคะ คุณได้เป็น2ถ้วยนะคะ มันมีเรื่องของ ความรักนะคะ คู่ชีวิตหรือว่าคู่ที่คุณคบหาอยู่ก็ขึ้นมาเนาะ Eight of Cup นะคะ มันมีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ ในครึ่งเดือนหลัง แล้วก็มี The Hierophant ไพ่พระ มันมีความเครียดคิดมากนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ มี10เรื่องคิด10เรื่องเลยเนาะในช่วงนี้ แล้วก็มันมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต้อง ตัดสินใจในก่อนสิ้นปี แล้วก็มีเป็น10ถ้วย มีไพ่ครอบครัว พลังครอบครัวขึ้นมาด้วยนะคะ มีไพ่2เหรียญ การเงินนะคะ เงินหมุนนั้นแบบว่าจ้าละหวั่นเลยเนาะสำหรับชาวตุล แล้วก็มี1ถ้วย ไอ้1เหรียญ แล้วก็มีเป็น6เหรียญนะคะ การเงินของคุณในตอนนี้เอาจริงๆตัวคุณก็มีการเงินเข้ามือง่ายๆนะ เดี๋ยวมันจะมีเงินที่เข้ามาแบบฟลุกๆให้คุณด้วยนะคะ ชาวตุล ตอนนี้คุณกำลังนั่งมองตัวเงินว่าเงินของคุณนะคะใบที่10นะ เห็นไหมคะ คุณอยากจะเอาเงินตรงเนี้ยไปต่อยอดไปขยับขยาย ไปทำให้มันงอกเงย บางคนทำธุรกิจที่อยากจะหาเงินจากช่องทางอื่นๆนะคะ เนื่องจากบางทีคุณรู้สึกมันหมุนเงินไม่พอในสิ้นปีนี้ บางคนนะคะ มีเรื่องคิดมากหรือเรื่องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวด้วยนะ แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอะตัวคุณเองอะ อย่าคิดมากไปเอง อย่ากังวล อย่ามองเป็นแง่ลบมากเกินไปนะ มันอาจจะทำให้ส่งผลสุขภาพจิตของคุณนะแย่ลง บางคนถึงขั้นเป็นโรคที่เกี่ยวกับไมเกรน หรือว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบสายตาทั้งหมดนะคะ ต้องระวัง และมันมีอุปสรรคต่างๆ ที่จะทำให้คุณอะเข้ามาในช่วง ก่อนสิ้นปีอะ มันจะทำให้ตัวคุณรู้สึกว่า มันต้องฝ่าฟันต้องมีอะไรที่ คุณลองดูไพ่1ดาบใบที่6นะคะ1ดาบในตรงเนี้ยต้องบอกว่า มันจะมีอุปสรรคต่างๆเข้ามาให้คุณ ได้พบได้เจอในครึ่งเดือนหลัง นั่นก็คืออุปสรรคแรกอาจจะเป็นเรื่องของความคิดมากก่อน อุปสรรคที่2อาจจะเป็นเรื่องของคำพูดของคนที่มันทำให้คุณเก็บมาคิดมาก แล้วใบที่มันติดกับตัวคิดมากเนี่ยมันคือเรื่องของคู่รักคนรักของคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่พูดให้คุณรู้สึกว่า รู้สึกมีความคิดมากก็ได้ หรือว่าคำพูดของเขาทำให้คุณเอาเก็บมาคิดอะไรอย่างเงี้ยมันมีผลต่อ คือเขาคนเนี้ยมีผลต่อความรู้สึกนึกคิดของคุณนะคะ แต่ว่าด้วยความรักอะต้องบอกว่าคุณและเขาอะถือว่ายังเป็นคู่ที่ยังมีความรักให้แก่กันอยู่นะ ยังมีการเติมเต็มความรักให้แก่กันอยู่ บางคนนะคะ กำลังพิจารณาว่า เอ๊ะ มันจะทำยังไง เอายังไงดีให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น บางคนนั่งปรึกษาหารือกันในเรื่องของการหาเงินหาทอง ซึ่งดีมาก เนื่องจากการเงินของคุณในตอนนี้มันหมุนแบบว่าจับแพะชนแกะเลยแหละเนาะ บางคนเสียเงินกับทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องของ ครอบครัว ในเรื่องของ การงานมันเสียเงินหมด คือแบบว่าการใช้จ่ายส่วนตัวเนาะ ช่วงนี้ต้องมีสติให้มากๆเนาะ ไพ่พระขึ้นมาเตือนเนาะ ไพ่ใบที่4 The Hierophant เป็นไพ่พระ มันอาจจะแบบว่าขึ้นมาเตือนคุณก็ได้ว่าให้คุณมีสติมากๆช่วงนี้ไหว้พระนะคะ จะดีมาก อาจจะช่วยหนุนดวงของตัวคุณเองก็ได้นะ เพราะว่าบางทีการเข้าวัดอะไรเงี้ยอาจทำให้คุณใจคุณสงบขึ้นก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ด้วยนะที่คุณจะได้ลาภลอยด้วยนะ ในครึ่งเดือนหลังวันที่1อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรดูก็ได้บางคนมีเกณฑ์จะถูกหวยก็ได้ แต่ก็ได้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอามาช่วยหมุนเงินของคุณ นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนาะว่าการงานของคุณนั้นมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณตั้งจิตอธิษฐานนะคะ มีสมาธินะคะ นึกถึงเรื่องงานได้เลยนะคะ ว่าตัวคุณนั้นมีความเครียดความกังวลอะไรเกี่ยวกับเรื่องงาน เดี๋ยวเราดูภาพรวมโดยรวมเนาะ อาจจะไม่ได้เจาะจงใครเป็น พิเศษ แต่ว่ามันก็อาจจะไปชี้แนะแนวทางให้กับตัวดวงของคุณได้นะคะ ใบแรกนะคะ คุณได้เป็น Eight of Swords นะคะ ก็คืออุปสรรคของคุณนะมันมาจากงานจริงๆ ตอน10ใบแรกแล้วก็จับได้ไพ่ใบนี้เนาะ แล้วก็มีเป็น2ถ้วยนะคะ แล้วก็มีเป็น2ดาบ แล้วก็4เสานะคะ 4เสานี่มันเรื่องของความสำเร็จความมั่นคงก็จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ มีไพ่7เหรียญนะคะ การตอกเงินตอกเหรียญนะคะ บางคนคิดอยากจะหาหลักทรัพย์ อยากจะสร้างความมั่นคงอะไรให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะการซื้อบ้านซื้อรถนะคะ มันเป็นไปได้หมดเลย ที่คุณกำลังที่จะขยันหาเงินเพื่อสร้างความประสบความสำเร็จในตรงนี้ ซึ่งมันมีเกณฑ์ที่บางคนจะได้เกี่ยวกับเรื่องของบ้านทรัพย์สินเรื่องของรถที่คุณกำลังจะหา มาเพิ่มนะคะ ให้กับตัวคุณและแต่ว่าในเรื่องของการงานนะคะ มันมีเกณฑ์ที่ตัวคุณจะมีเรื่องความสับสน มีความกังวลภาวะพะวงใจนะคะ มันเหมือนยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ เกี่ยวกับเรื่องของงาน บางคนคิดอยากจะออกจากงานดี หรือไม่อยากออกจากงานดี ก็ต้องบอกว่ายังไม่ควรจะออกจากงาน หรือยังไม่ควรทำอะไรตอนนี้นะคะ อันนี้คือไพ่ช่วยบอกเลยว่าการงานของคุณมันก็มีการที่จะ มีความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ บางคนนะคะ คือทำงานกับคนรักนะคะ หรือทำงานที่มันเหมือนแบบว่าไปอิงเกี่ยวกับคนรักหรือทำงานคู่กันหรือทำงานที่แบบว่าปรึกษากันทำงานช่วยเหลือกัน มันมีเกณฑ์ที่เขาจะช่วยเหลือคุณได้ดีมาก คือตัวคุณอาจจะ ฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันในสำหรับคนที่มีคนคู่รักอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับคนโสดที่เข้ามาฟังก็ต้องบอกว่าตัวคุณเองก็จะมีการฝ่าฟันการตัดสินใจที่มันต้องรู้สึกว่าต้องตัดสินใจเดือนเนี้ยว่าจะยังไงต่อ แต่ขอให้คุณ พยายามฝ่าฟันจะดีที่สุด เพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการประสบความสำเร็จ หรือมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ หากคุณพยายามนะคะ ขอให้คุณอดทนอดสู้ บางคนทำงานเกี่ยวกับด้านโฆษณา ด้านโทรทัศน์ ด้านวิทยุ ด้านอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าดีมาก มีเกณฑ์ที่คุณจะได้แบบ มีประสบความสำเร็จนะคะ ในขั้นหาเงินกับสิ่งนี้ได้ นะคะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานในชาวราศีตุล จะพูดโดยกว้างๆนะคะ ใครอยากดูลึกกว่านี้ต้องมาดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ขอเข้าไปเปิดตัวดวงของเรื่องของความรักกันบ้างนะ ชาวราศีตุลเหมือนความรักคุณจะดีขึ้นมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูทุกความสัมพันธ์เลย ไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นคนโสด หรือว่าคนมีแฟน หรือว่าคนมีคนคุยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยเนาะ นึกถึงหน้าของคู่กรณีของคุณก็ได้ ที่คุณคบหาดูใจอยู่นะคะ เพื่อแบบว่าสร้างความแม่น ใบแรกของคุณนะคือ The Tower เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าดีไปเองเนาะ แล้วก็มีไพ่ Queen of Swords นะคะ Eight of Wands หนึ่งไม้เท้านะคะ แล้วก็มีไพ่ของ Queen of Cups แล้วก็มี เด็กถือไม้ เอ๊ะ บางคน ระวังอารมณ์ความใจร้อนที่ดีชาวตุลคุณนะใจร้อนมากๆเลยนะ เมื่อกี้เพิ่งบอกไปว่าความรักคุณดีหยกๆ แต่ว่ามันจะดีเป็นเรื่องของ partner การคิดหาเงินการอะไรอย่างเงี้ย พวกคุณน่ะเป็นคนที่เข้าขากันได้ดี แต่พอเรื่องของ การที่แบบว่าทะเลาะกันเวลาทะเลาะกันทีอ่ะมันเป็นที่อารมณ์ความใจร้อนค่อนข้างสูงถ้าคนมีคู่อ่ะใจร้อนมากนะคะราศีตุลเพราะว่าบางคนรู้สึกเหนื่อยอะเริ่มเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์มันเลยทำให้ตัวคุณอ่ะเกิดอารมณ์ได้ง่าย แต่ Eight of Wands ขึ้นมาก็ต้องบอกว่า มันจะดีสำหรับคนที่คนโสดคุณอาจจะไปเจอคนที่เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแบบว่าอุ๊ยเขาลุกเราแรงจังมันทำให้เหมือนแบบเขามาเข้ามาจีบคุณอะอะไรเงี้ยแต่คือ คุณก็ต้องดูไปก่อนเนาะศึกษาดูใจไปก่อนเพราะว่าบางทีอะคนคนนี้เขาอาจจะแบบว่า รักง่ายเบื่อหน่ายเบื่อเร็วก็ได้ <laughs> รักง่ายเบื่อเร็วอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องรอดูอาจจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ตัวคุณเองคนโสดบางคนอะรู้สึกแบบว่าอยู่คนเดียวก็ได้ไม่จำเป็นที่ต้องมีใครเนาะเหมือนแบบอยู่กับการทำงานอยู่กับอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเนี้ยชีวิตคุณมันมีเรื่องให้โฟกัสมากกว่าความรักสำหรับคนโสดแต่คนมีคู่อะมีการนอยด้วยบางคนนะต้องบอกว่าผู้หญิงเนี่ย สำหรับคนผู้หญิงเลยผู้ชายอาจจะเป็นแนวแบบว่า ใจร้อนวู่วามแต่คุณผู้หญิงอะมีความนอยกับเรื่องของความรักบางที นอยแบบ เหมือนตัวคุณอะรู้สึกว่าบางทีอะคำพูดอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้มันมีการแบบมีทิฐิมีการตึงการเกิดขึ้นคุณเองก็เลยรู้สึกแบบ บางทีมีอะไรก็ไม่ค่อยพูดออกไปด้วยนะคะมันเลยเก็บมานอยเองคิดมากเองนะขอให้ใจเย็นๆนะทั้งคู่นะคะ มันก็มีเกณฑ์ที่ถ้าคุณแบบอารมณ์ พุ่งพล่านเดือดกันทั้งคู่อะไรเงี้ยก็มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเลิกลากันได้เลยในสิ้นปีนี้นะคะเนื่องจากบางคู่อาจจะคบกันมานานมาถึงขั้นที่รู้สึกแบบเริ่มเบื่อหน่ายเริ่มเหนื่อยกับความรักแล้วหรือเปล่า เลยบางทีคุยกันบางทีก็เหมือนไม่ค่อยเข้าหูกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยคุยกันนิดหน่อยก็ทะเลาะแล้วออกความคิดเห็นอะไรเงี้ยก็แบบไม่ค่อยรับฟังกันแล้วเนาะบางคน ก็จะประมาณนี้ความรัก เดี๋ยวนะคะขอเข้าไปดูการเงินของชาวตุลบ้างนะคะบางคนอะ อย่างที่10ใบบอกไปเนาะว่าคุณมีเกณฑ์ที่ต้องหมุนเงินหนักมากในช่วงสิ้นปีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าไอ้ทางออกทางแก้ตรงเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างหรือว่าไพ่อยากจะชี้แนะแนวทางอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินบ้างนะคะ จริงๆการเงินคุณมี10เหรียญขึ้นมาเลยนะไพ่ดีมาก มีเดอะซันขึ้นมาเอ๊ะมันเป็นไพ่ที่คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เงินเกี่ยวกับที่ดินมรดกหรือว่าอะไรที่เป็นทรัพย์สินหรือเปล่า แต่สถานการณ์ช่วงเนี้ยก็ต้องบอกว่าเดอะซันขึ้นมาดีจริงแต่ว่ามันอาจจะดีแบบค่อยๆดีนะไม่ใช่ดีแบบปุ้มตุ้มตามเลยเนาะมันจะมีแสงสว่างเปิดทางในเรื่องของการเงินให้คุณมันมีเกณฑ์ที่ตัวคุณอ่ะจะมองเห็นอะไรในการหาเงินมากขึ้นนะเดอะซันขึ้นมาแต่ว่า สถานการณ์ตอนเนี้ยคุณทำอะไรมากไม่ได้นะ บางคนอยากจะทำธุรกิจแหละเข้าใจเนาะ มีไอเดียอยากจะทำเกี่ยวกับธุรกิจที่มันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสวยๆงามๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ช่วงเนี้ยคุณอะรอดูสถานการณ์ไปก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อน ค่อยๆคิด ค่อยๆหาทางแก้ คือตัวคุณเองอะ จะบอกว่ามันจะเหมือนสถานการณ์ในตอนเนี้ย ถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลืออะไรคุณอะ คุณก็ช่วยได้เท่าที่คุณช่วยนะคะ ชาวตุลเดี๋ยวพึ่งหน้าใหญ่ใจโตเนาะในเดือนนี้ มันอาจจะมีการที่เขายืมเงินคุณ แต่เขาอาจจะแบบ คืนคุณช้าไม่ช้าก็อาจจะเลี่ยงการคืนบางทีอาจจะไม่ได้คืนเลยด้วยซ้ำใครที่ให้คนยืมเงินไปในครึ่งเดือนหลังอะยังไม่ดีนะ เพราะว่าชาวตุลบางทีคุณใจดีไปหรือเปล่าเนาะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบมีเพื่อนเยอะมีแบบว่า connection อะไรเงี้ย แล้วก็ Justice ก็เป็นไพ่ของตัวคุณนี่แหละ มันก็รู้สึกว่า Justice เป็นไพ่ประจำตัวราศีตุลด้วย ก็ต้องบอกว่าชาวตุล Justice ขึ้นมาในเรื่องของการเงิน คุณจะต้องบริหารจัดสรรการเงินคุณให้เป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณอ่ะจะต้อง วางแผนการเงินที่ดีขึ้นกว่านี้ บางคนอาจจะใช้จ่ายการเงินเกี่ยวกับเรื่องของส่วนตัวของส่วนตัวไปเยอะก็ได้ ซื้อของสวยๆงามๆอะไรอย่างเงี้ย ซื้อให้กับตัวเองเปย์ตัวเอง หรืออยากทำอะไรก็ทำอยากกินแล้วก็กินอะไรอย่างเงี้ย กล้ากินกล้าใช้อะชาวตุล ในครึ่งเดือนหลังคุณอาจจะต้องเปลี่ยนระบบวางแผนการเงินใหม่นะคะ มันอาจจะช่วยคุณให้การเงินของคุณดีขึ้น คุณแค่ปฏิบัติแค่นั้นเอง และอะไรๆมันจะดีขึ้น The Sun ขึ้นมาใบที่4นะคะ มันเป็นไพ่แสงสว่าง2ทาง ทำให้ชีวิตคุณอ่ะ มันจะเจอในเรื่องของ อะไรที่มันค่อยๆดีขึ้น นะคะ โอเค ขอให้สู้ๆนะคะ ขอให้การเงินของคุณนะคะ ในปีหน้าเป็นปีที่ปังนะคะ เพราะว่า The Sun ขึ้นมาเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะปังมากๆเลยนะคะ อาจจะรับทรัพย์รับโชคก็ได้ หรือแบบว่าได้มรดกที่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูต่อเลยว่าเรื่องของสุขภาพในครึ่งเดือนหลังไพ่อยากจะเตือนอะไรคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ปัญหาแรกที่ไพ่อยากจะเตือนชาวตุลคือ เรื่องของระบบทางเดินหายใจ ระบบเกี่ยวกับหัวใจทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปอด ระบบอะไรพวกเนี้ย ระบบที่มันเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ หรือว่าระบบที่มันเหมือนแพ้อากาศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณต้องระวังดีๆ ในช่วงนี้คุณอาจจะมีภูมิแพ้กำเริบเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่โดยรวมแล้วถ้าคุณดูแลตัวเองดีๆนะ มันก็จะไม่ได้เป็นอะไรหนักมาก ก็ต้องบอกว่า คุณอะ ถือว่าสุขภาพอื่นๆอะมันก็ยังดีนะคะ มันยังเหมือนแบบ มันยังไม่ได้มีอะไรที่ร้ายแรงในครึ่งเดือนหลัง มากๆเท่าไหร่ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวตุลนะคะ ขอให้ปีใหม่นี้นะคะ มีแต่สิ่งดีเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ก็ดวงของคุณก็จะประมาณนี้ค่ะนะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์ไว้ได้เลยนะคะ ใส่รายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วน คนที่เข้ามารับฟังนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ เมนพูดคุยกันได้นะคะ